วันนี้พาไปคุยเรื่องของสโมสรบาเลนเซียกันหน่อยครับ นี่คือหนึ่งในถ้าย้อนกลับไปสักสิบปีเกือบเกือบยี่สิบปีที่แล้วอะไรอย่างนี้นะฮะบาเลนเซียถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ขึ้นมาท้าทายอำนาจของทั้งเรอัล มาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาแล้วก็มีแนวทางที่จะเติบโตขึ้นไปกลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่สร้างความสำเร็จได้อะประมาณนี้แล้วกันเพียงแต่ว่าหลังๆมาครับเราก็ได้ยินข่าวสารมาต่างๆนานาว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับบาเลนเซียทำไมมันเป็นหนี้เยอะจังเลยทำไมขายนักเตะออกมาบ่อยครั้งจังเลยวันนี้เราจะพาไปหาถึงจุดต้นตอเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับกับบาเลนเซียถึงมีการบริหารจัดการที่โหพังพินาศเหลือเกินกลายเป็นหนี้สินมหาศาลพร้อมกับมีตัวแปรสำคัญที่ชื่อว่า JorgeMendes เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ติดตามไปพร้อมๆกันที่นี่นะครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับทางช่องทาง Main Stand Thailand ของเรานะครับเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันบ่ายสามโมงตรงมีคลิปใหม่มาแน่นอนนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับอย่างที่เกริ่นกันไว้ครับถ้าเราย้อนกลับไปในยุคแบบต้นปี สองพัน นะครับเข้าสู่ศตวรรษใหม่นะครับบาเลนเซียค่อยเติบโตขึ้นมาแล้วก็ภายใต้การนำทีมของราฟาเอล เบเตสนั่นแหละครับที่เราเห็นความสำเร็จที่มันชัดเจนหน่อยได้ทั้งแชมป์ LaLiga ของสเปนได้แชมป์ยูฟ่าคัพนะฮะหรือว่าในชื่อปัจจุบันก็คือยูโรปาลีกนั่นเองพร้อมกับการสร้างกลุ่มนักเตะที่เทคนิคจ๋าคล่องแคล่วปราดเปรียวมีความรวดเร็วกลายเป็นเครื่องหมายการค้าของพวกเขาไปเลยไม่ว่าจะเป็นดาบิดซินบาดาวิด บีย่าโคกินซานเชสบิเซนเต้โรดิเกสปาโบเอนันเดสรวมถึงฮวนมาต้าด้วยฐานของทีมเนี่ยเรียกว่าเสถียรมากครับนักเตะหลายๆคนเติบโตขึ้นมาจากชุดเยาวชนค่าจ้างไม่แพงแต่ผลงานดีครับขายต่อไปก็ได้เม็ดเงินก้อนใหญ่ได้กำไรแถมผลงานในสนามก็ถือว่ากำลังก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้องครับซึ่งพอถึงจุดหนึ่งครับบางครั้งเนี่ยเราเราต้องก้าวข้ามแล้วก็มันจะมีการลงทุนเพิ่มเติมเพื่อจะยกระดับทีมให้เติบโตขึ้นไปซึ่งบาเลนเซียก็ก็เลือกลงทุนที่จะเสี่ยงครับพวกเขามีโปรเจกต์ใหญ่สำคัญมากๆในปี สองพันเจ็ด นั่นคือการสร้างสนามใหม่ของตัวเองครับชื่อว่า นูเมสตายา นูก็คือ New นั่นแหละครับเมสตายาแห่งใหม่โดยแผนอันแรกนะครับที่วางกันไว้คือจะใช้เวลาประมาณสองปีครับเพื่อจะได้เปิดใช้ทันในปี สองพันเก้า ซึ่งครบรอบ เก้าสิบ ปีของสโมสรพอดีทว่าในช่วงเวลาดังกล่าวครับมันมีปัญหาซึ่งคาบเกี่ยวกับช่วงวิกฤตเศรษฐกิจของทั่วโลกนะฮะที่หลายชาติเนี่ยโดยเฉพาะในของยุโรปเนี่ยเจอเข้าอย่างจังเลยครับที่ชัดเจนที่สุดก็คือกรีซครับพิษเศรษฐกิจนี่แทบจะล้มละลายกันทั้งประเทศหยุดการเติบโตซึ่งสเปนก็ไม่แพ้กันครับณเวลานั้นเนี่ยมีการเปิดเผยว่าอัตราการว่างงานของประชากรในประเทศเนี่ยสูงขึ้นหลายเท่าตัวครับไม่เพียงแค่นั้นครับเมกะโปรเจกต์ต่างๆของรัฐบาลก็ยังล่าช้าครับเพราะว่าขาดงบประมาณคือพูดง่ายๆว่าขนาดโปรเจกต์ของ หน่วยงานภาครัฐนะฮะยังเจอปัญหาเลยครับเพราะว่างบประมาณมันไม่พอนับภาษาอะไรกับโปรเจกต์ของสโมสรฟุตบอลอย่างบาเลนเซียและด้วยตัวเลขงบประมาณที่วางเอาไว้นะฮะคือสามร้อยล้านยูโรครับถ้าตีเป็นเงินบาทบ้านเราก็ราวๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทพอมันสะดุดทำยังไงต่อไปก็ต้องกู้ครับกู้ออกมาโปะกู้หนี้ยืมสินมาดอกเบี้ยเพิ่มเติมวุ่นวายกันไปอีกครับจนถึงทุกวันนี้นะฮะสนามใหม่นูเมสตายาเนี่ยที่ตอนแรกวางแผนเอาไว้ว่าจะสร้างประมาณสองปีเนี่ยยังไม่เสร็จเลยครับและมันดำเนินมาเนี่ยสิบห้าปีเข้าไปแล้วนะนั่นคือเหตุผลก้อนใหญ่ๆเลยครับที่ทำให้บาเลนเซียนั้นเหมือนเลี้ยวผิดทางครับไปอีกทางนึงเลยส่วนเรื่องในสนามก็ไม่แพ้กันครับเริ่มจากปี สองพันเจ็ด เหมือนกันฮะกิเก้ซานเชสฟลอเรสครับกุนซือของทีมแล้วก็ทางประธานเทคนิคของสโมสรครับก็คืออเมดิโอกาบอนีครับอดีตนักเตะของบาเลนเซียเนี่ยแหละครับดีกรีทีมชาติอิตาลีด้วยนะครับปรากฏว่าทั้งสองคนไม่ลงรอยกันครับมีปัญหาทะเลาะกันความคิดเห็นไม่ตรงกันสุดท้ายมันจบลงด้วยการลาออกของคาร์บอนีครับแต่ที่มันหนักมากกว่านั้นคือไม่กี่เดือนถัดมาครับคนที่ได้อยู่ต่ออย่างกิเก้ซานเชสฟลอเรสเนี่ยก็โดนปลดออกอีกเพราะผลงานมันย่ำแย่จากนั้นครับทั้งปัญหาการเงินนอกสนามโปรเจกต์ที่มันไม่ประสบความสำเร็จรวมถึงผลงานในสนามทั้งหมดทั้งมวลเลยทำให้บาเลนเซียนั้นขาดเสถียรครับไม่มั่นคงเลยเดินแบบตุปัดตุเป๋ไปเรื่อยพร้อมกับนโยบายที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเช่นกันบางปีก็ใช้เงินเยอะครับอ่ะลองวัดดูเพื่อจะเรียกศรัทธาคืนหรือจะเเรียกความสำเร็จเก่าๆกลับมาให้ได้แต่บางปีก็เลือกที่จะรัดเข็มขัดแบบแน่นหนาเลยครับ save ทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายดังนั้นตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จนมาถึงทุกวันนี้ครับมันจึงมีการหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันเยอะแยะมากมายพวกเขาใช้โค้ชไปเกือบเกือบยี่สิบคนนะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะลงเอยด้วยการโดนปลดออกโดนไล่ออกอยู่ไม่ครบสัญญาครับไม่ว่าจะเป็น big name อย่างโรนัลด์คูมันเอเนสโตบันเบเดหรืออุไนเอเมรีเองก็ตามจากนั้นทุกอย่างมันก็ค่อยๆกลายเป็นปัญหาก้อนใหญ่ๆนะครับหนี้สินเพิ่มเติมดอกเบี้ยเพิ่มเติมผลงานไม่ดีเปลี่ยนโค้ชบ่อยแนวทางไม่ชัดเจนสถานะการเงินมันก็เริ่มกลายเป็นสีแดงครับจนถึงขั้นที่ไม่ไหวแล้วครับต้องประกาศยอมแพ้กับศึกสงครามตัวเลขครั้งนี้เราก็เริ่มเห็นบรรดาซูเปอร์สตาร์เนี่ยถูกปล่อยออกจากทีมไปเรื่อยครับดาบิดซินบาดาวิด บีย่านี่อาจจะเป็นชุดแรกๆครับที่โดนขายออกไปเพื่อนำเงินมาจุนเจือสโมสรมาเคลียร์หนี้สินบางส่วนหลังจากนั้นมันก็เหมือนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาแบบนั้นเลยครับขายนักเตะเพื่อนำเงินมาโปะขายนักเตะเพื่อนำเงินมาใช้หนี้โรเบโตโซดาโดโคกินซานเชสอิสโกฮวนมาตาทั้งหมดทั้งมวลคือด้วยจุดประสงค์เดียวเลยครับโปะหนี้ให้มันเหลือน้อยที่สุดเพื่อลดอัตราดอกเบี้ยที่กำลังแบบบานตะไทเติบโตจนไม่ไหวจะเคลียร์นะครับเพราะมันเริ่มมาจากเรื่องของการสร้างสนามที่มันผิดสัญญาและก็ล่าช้านั่นแหละครับแต่ว่าการแก้ปัญหาแบบนี้มันก็ดูเหมือนแค่เป็นเรื่องของปลายเหตุครับแก้เท่าไหร่ก็ไม่สามารถจะปลดหนี้ได้ยิ่งอยู่ตัวเลขยิ่งเพิ่มขึ้นขาดทุนเยอะขึ้นกำไรน้อยลงสุดท้ายครับมาเนล ยอเรนเต้ประธานสโมสรนะฮะจึงต้องประกาศขายทีมและคนที่เข้ามาก็คือปีเตอร์ลิมครับมหาเศรษฐีชาวสิงคโปร์เข้ามาถือหุ้นในตอนแรกเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับก่อนที่จะได้สิทธิ์ขาดในการตัดสินใจในเรื่องของการบริหารเนี่ยในปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมาครับแน่นอนครับณเวลาแรกการเข้ามาของปีเตอร์ลิมทุกอย่างมันสวยหรูครับอย่างน้อยก็ได้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาแล้วก็หวังพึ่งพาได้ในเรื่องของงบประมาณเพียงแต่ว่า ปัญหาที่มันเพิ่มเติมกว่านั้น ก็เพราะว่าปีเตอร์ลิมนั้นมีคู่หูหรือคู่คิดผู้ให้คำแนะนำตามเข้ามาด้วยครับ นั่นคือฮอร์เก้เมนเดสซูเปอร์เอเย่นชื่อดังชาวโปรตุเกสนั่นแหละครับ ซึ่งเป็นเมนเดสเนี่ยแหละครับที่ไปขายโปรเจกต์ให้กับปีเตอร์ลิมครับว่าอ่ะบาเลนเซียนี่น่าสนใจนะเข้าไปลงทุนแล้วมันจะสามารถสร้างเม็ดเงินงอกเงยขึ้นมาสร้างผลบวกทางธุรกิจแน่ๆ นั่นหมายความว่าเมื่อปีเตอร์ลิมเข้ามาซื้อสโมสรเสร็จปุ๊บฮอร์เก้เมนเดสก็จะมีส่วนร่วมและมีบทบาทในเรื่องของการบริหารจัดการ แม้ว่าในตำแหน่งของสโมสรจริงๆนะฮะแบบอย่างเป็นทางการเนี่ยเขาไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะครับหลังจากนั้นมันก็เป็นภาพที่เราพอจะนึกออกครับฮอร์เก้เมนเดสมีส่วนในการเลือกซื้อหรือขายนักเตะในทีมได้เห็นนักเตะหลายๆคนเดินเข้ามาครับชอกันเซโลซาเกรียบัคคารีดานิโลเอนโซเปเรสซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มนักเตะที่อยู่ในความดูแลของบริษัทฮอร์เก้เมนเดสนั่นแหละครับวิธีการทำงานอย่างที่บอกครับไม่ได้มีเป็นตำแหน่งอย่างเป็นทางการแต่ทุกครั้งเมนเดสมักจะมีบทบาทมีอิทธิพลในการตัดสินใจให้กับปีเตอร์ลิมครับแม้กระทั่งในเรื่องของการแต่งตั้งโค้ชโค้ชคนแรกในยุคของปีเตอร์ลิมก็ไม่ใช่ใครครับนูโนเอสปริโตซานโตซึ่งภายหลังต่อมาก็มาคุมวูฟมาคุมสเปอร์นั่นแหละครับและก็ใช่ครับเป็นหนึ่งในลูกค้าของฮอร์เก้เมนเดสพอมันเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาครับสิ่งหนึ่งที่เรา หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือบรรดาคนเก่าที่อยู่นะฮะพวกขั้วอำนาจเก่าก็เริ่มจะรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยชอบมาพากลครับไม่ว่าจะเป็นอามาดิโอซาโบครับเป็นผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรนะครับหรือบรรดาผู้บริหารคนอื่นๆครับฟรานซิสโกรูเฟเต้ไล่ไปถึงโรเบโตอายาล่าครับอดีตกัปตันทีมของสโมสรเนี่ยที่ขึ้นมาอยู่ในบอร์ดบริหารด้วยทั้งหมดสามคนนี้ครับเคยให้สัมภาษณ์ผ่านทางอาร์สสื่อดังของสเปนบอกว่าอิทธิพลของเมนเดสเนี่ยกระจายไปทั่วสโมสรเลยจนเกิดเป็นสงครามภายในและมีการแบ่งก๊กแบ่งเหล่าขึ้นเพราะทุกครั้งในการตัดสินใจของเมนเดสเนี่ยมักจะเหมือนจะไม่ค่อยเห็นหัวกลุ่มบอร์ดบริหารคนอื่นๆครับและสุดท้ายกลุ่มขั้วอำนาจเก่าก็ตัดสินใจลาออกในปี สองพันสิบห้า ครับคราวนี้เหมือนยิ่งเปิดประตูแบบโอ้โหอย่างเป็นทางการครับอาซ่าเลยนักเตะที่เป็นลูกค้าของเมนเดสเนี่ยก็ค่อยๆทยอยเข้ามาสู่ทีมอีกเยอะเลยครับส่วนกลุ่มนักเตะเก่าก็มักจะโดนปล่อยออกไปอย่างนิโคลัสโอตาเมนดี้อาเบโรเนเกโดหรือปาโกอังกาเซครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ถูกปล่อยออกไปโดยที่แฟนบอลยังมีเครื่องหมายคำถามครับว่าแหมปล่อยไปได้ยังไงหรือในราคาแบบนี้ขายไปได้อย่างไรส่วนนักเตะใหม่ที่เข้ามานะครับนอกจากจะซื้อเข้ามาแพงแล้วมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จด้วยใช้งานไม่ได้อย่างที่คาดกันไว้เอสเกลการายเอริคิมมองกาล่าอาเมริกอับเดนัวนักเตะเหล่านี้ค่าตัวเกิน ยี่สิบ ล้านยูโรทั้งหมดครับและก็ไม่ได้มีผลงานโดดเด่นเลยครับตั้งแต่ย้ายเข้ามาเป็นนักเตะของบาเลนเซียมันถึงขั้นว่าขนาดมาริโอแคมเปสนะครับอดีตกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วก็เป็นตำนานของบาเลนเซียซึ่งรับหน้าที่เป็นทูตกิตติมศักดิ์ของสโมสรนะครับออกมาแบบให้สัมภาษณ์แบบเดือดดาลเลยครับบอกว่าณเวลานี้นะครับสโมสรของเราเนี่ยเงินเป็นพระเจ้าไปแล้วไม่มีอะไรสำคัญอีกต่อไปทุกคนพูดถึงแต่เรื่องเงินอย่างเดียวเลยฝั่งของปีเตอร์ลิมก็เหมือนไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวอะไรครับยังคงทำงานของตัวเองต่อไปโดยมีฮอร์เก้เมนเดสเป็นที่ปรึกษาคนข้างกายแล้วก็มักจะทำอะไรที่มันดูขัดใจแฟนบอลน่ะหลายๆเรื่องเช่นการแต่งตั้ง แกรี่เนวิลเข้ามาคุมทีมอย่างเงี้ยนะครับหรือการปลดหนึ่งในกุนซือที่ที่ว่าว่าดีที่สุดคนหนึ่งครับในยุคของเขาอย่างมาเซลินโยออกไปงงมากจริงๆอ่ะนะครับการล้างขั้วอำนาจเก่ามันเป็นเรื่องปกติครับเวลาที่องค์กรมันมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในเชิงบริหารนะฮะเพียงแต่ว่าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงมันควรจะต้องดีขึ้นครับต้องดีกว่าเดิมต้องมีวิสัยทัศน์ที่มันชัดเจนเล็งเห็นความสำคัญของอนาคตแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมองไม่เห็นเลยครับนักเตะที่ซื้อมาแสนแพงก็ขายออกไปส่วนใหญ่ขาดทุนครับเต็มที่ได้กำไรไม่เกิน สามสี่ คนก็มีอย่างเช่นโรดิโก้ครับที่ย้ายไปลีสอันเดรโกเมสครับที่ย้ายไปบาร์เซโลนาก่อนที่จะมาอยู่กับเอเวอร์ตันนั่นแหละครับที่สำคัญก็คือผลงานในสนามครับไม่เคยดีขึ้นเลยครับนับแต่การเปลี่ยนยุคเข้ามารวมถึงการเปลี่ยนกุนซือแบบหลายหน้าหลายตาเหลือเกินจากที่เคยเป็นเสือตัวที่สามครับคอยสร้างความน่ารำคาญให้กับเรอัล มาดริดให้กับบาร์เซโลนาบางครั้งโผล่ขึ้นไปได้บ้างกลับกลายว่าพวกเขาเหลือเพียงแค่ทีมกลางตารางโอเคครับบางปียังได้โควต้าไปเล่นฟุตบอลยุโรปครับแต่มันก็ไม่สม่ำเสมอครับและโดยเฉพาะในช่วงหลังๆเนี่ยหลายครั้งเนี่ยอยู่ในครึ่งล่างของตารางหรืออยู่ใกล้กับโซนตกชั้นด้วยซ้ำไปและเรื่องมันหนักหนาสาหัสเพิ่มเติมอีกครับอย่างที่คนทราบกันกับสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งได้รับผลกระทบกันทั้งหมดนะครับแต่บาเลนเซียเนี่ยปกติก็หนักกันอยู่แล้วครับสถานการณ์ไม่ค่อยนิ่งอยู่แล้วพอเจอโควิดเข้าไปอีกเรียบร้อยเลยครับสภาพความคล่องเละเทะเม็ดเงินงบประมาณขาดทุนเงินสดแทบจะไม่เหลือมันจึงทำให้ในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาบาเลนเซียปักธงอย่างชัดเจนเลยครับว่าพร้อมเปิดโต๊ะเจรจากับนักเตะทุกคนครับถ้าจะมีทีมไหนเข้ามาสนใจยกเว้นคนเดียวคือโคเซ่กายาที่เป็นลูกหม้อกัปตันทีมนะนี่คือเหตุผลว่าทำไมในช่วงหลังเราจึงเห็นบาเลนเซียปล่อยนักเตะหลายคนออกมาแบบเฮ้ยขายมาได้ยังไงเฮ้ยปล่อยมาได้ยังไงแม้ทั้งดานี่ปาเรโคครับกัปตันทีมของตัวเองก็ถูกปล่อยฟรีออกมาหลังจากที่หมดสัญญาเพราะว่าไม่สามารถจะจ่ายค่าเหนื่อยได้มันเหมือนกับพวกเขากำลังลดระดับตัวเองลงมาครับเป็นทีมอยู่ในระดับกลางๆครับแล้วก็มีงบประมาณที่จำกัดมูลค่านักเตะก็ลดลงเช่นเดียวกับผลงานและมาตรฐานของทีมก็ลดลงทุกวันนี้มันก็ยังเป็นแบบเดิมครับสถานการณ์ก็ยังอึมครึมมองไม่เห็นแสงสว่างกับตัวเลขหนี้สินที่ถูกเปิดเผยออกมาเกือบๆสองร้อยล้านอยู่และซีซั่นนี้เราก็ยังเห็นฮะอ่ะอย่างเช่นการปล่อยกอนซาโลเกเดสครับไปให้วูฟแฮมตันหรือกอโซแลครับหนึ่งในนักเตะขวัญใจของทีมก็ถูกปล่อยไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงสุดท้ายยังไม่มีใครให้คำตอบได้ครับว่าบาเลนเซียจะกลับมาเป็นทีมเดิมได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็สะท้อนให้เห็นครับว่าทุกการลงทุนหรือการขยับตัวขึ้นไปเพื่อจะสู่ความยิ่งใหญ่ครับบางครั้งไม่มีความเสี่ยงแต่พอเมื่อเจอความเสี่ยงแล้ววิธีการรับมือกับมันวิธีการจัดการกับมันตรงนั้นแหละครับที่มันต้องอาศัยวิสัยทัศน์ของผู้นำซึ่งณปัจจุบันเราก็ต้องยอมรับว่าเรายังมองไม่เห็นว่าบาเลนเซียจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์ตรงนี้ได้อย่างไรนะครับอ่ะแฟนๆตราค้างคาวนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ฝากเมสเตอร์ไทยแลนด์ของเราไว้ด้วยนะครับเช่นเดียวกันครับกับฟุตบอลลิสต้านะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบคอนเทนต์ในช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับหรือว่าแวะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก เจ็ดแสน ซับนะครับหวังว่าสิ้นปีนี้มันจะไปถึงตัวเลข เจ็ดแสน ซับนะครับอยากให้ถึงเร็วๆนะครับส่วนใครที่อยากจะดูย้อนหลังนะครับเรามีคอนเทนต์มากมายแวะเข้าไปกดดูได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องทางในพอดแคสต์นะครับก็เลือกได้เลยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับ Main Stand Thailand ครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ